เอากับทายสวัสดีสวัสดีสิสบายดีตอนเท้งๆทุกคนเลย ตอนนี้เวลาอยู่อัน อะไรล่ะ พอเทงก็ยังบ่เทงเลย บ่า <laughs> 12:15 ทุกคนเลยแต่มื้อนี้นี่เขาเอาพันตอกกับพันเกตเพิ่นชวนขึ้นป่า คงสิ บ่ได้ขึ้นทุกคนเลยคันได้ขึ้นกับเพราะว่าตอนแรกถ้าเบิ่งตอนแรกได้ขึ้นตำลังเขาเจ้าเขาขึ้นไปได้สองคนนะ ทองกับพันเกตนอนอยู่ทางกระพุ้งน้อยคือเก่า เขาจะไปหาเชือกกับดักก็ได้ทุกคนเลยกับดักหมูหื้อมาสามหลางมานะ ว่างอยู่อัน ที่พักหันเชิงไว้หันแหละไม่ได้ไปเชื่อเลยก็เลยจะไปหาเชื่อลองเบิ่งนะเจอแต่ดกนะเพราะว่าเอานอนดาดอะไรก็ดี บ่มีหมูทุกคนเลย ห้อยหมูกันอยู่พี่แคมโฮยพี่ห้อยมันหมุนอยู่ พอดีมาแต่กินนี่นะค่อยกับหากันมาแต่บัจจพาดไปเอาแพรว่า เพิ่น มือเยี่ยมเบะเวลามือดินาเมะบ่ หืม ดินาเมะเท่า บ่ จะมาดินาเมะเท่า เออ นะไออุดก็มาละผู้ เห็นบ่ไอ้พ่อมาละ อุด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 นะ เอาตีนหมูตีนคาดทุกคนเลย ปิดตำนานพันกองเอาลงเรียบร้อยนะ หมูตีนกุดนั่น ค่อยลาล่ามาหลายปี <laughs> พันกองเอาลงเชยเพราะสามเสาะกว่า พอดีไปนั่นก็นี่เพิ่น ปั่นเธอทุกคนเลยเพิ่นแบ่งให้กิน นี่ เพิ่นแบ่งให้กินนะหลายเติบ หมูตีนกุดแล้วนี่ <laughs> มวยนำมวยไปแล้วพอดีเพิ่นไปป้าสองคนแต่เพิ่นก็บ่ได้หลายว่าได้สี่ห้าคนนะเขาเจ้าแต่สิพูดเพิ่นน่ะพูดเดียวบ่
ไปจ่ายค่าหมู
อ่ะแล้วเลยก็เขามากับเจอเพิ่นเด้อเฮ้ย เฮ้ยหน้าเฮ้ยได้ใหญ่กว่าเก่าอีก เด้อ
ไปจ่ายเงินค่าหมู
หมูใช่ละ
หมูซื้อล่ะ
พระเจ้าได้ไหม เธอเลยนับเงินพ่อมัน
พ่อเงินขอน้ำเขานี่กะ
จังนาน
ยืมนะสิ3 ล้าน ยืมได้เงินผู้เจ้าเราไปแทนจะอยู่เฉยเงินผู้เจ้านั่นฉันมี
หาชิ้นหมูมาลาบเพิ่มหมดทุกคนเลย หมูป่าที่ได้และย่างบ่หลาย ซีน มัน ซีนหมูที่ย่างนะ ลาบเพิ่มกับ นี่แหละ หมูพันกองนี่ มันแบ่งกันนี่ ลาบตึมไม่พอกิน ที่เราจะลาบก็ประมาณนี้แหละทุกคนเลยนี่ ลาบลายกินมาหมด มีกระลายพูดไปจัก นี่กระดูกมัน ไปต้มไอ้น้ำสด กระดูกมัน เห็ดลาบเป็นลาบมัน เท้าเทงอาหารเทง นี่แล้วไปต้มก่อนทุกคนเลย ฟังนึกเข้าก็หากันนึ่งนี่ อันนี้ ไอ้ชุกแล้วเข้ากัน ซอยเข้ากัน อันนี้ต้มซุกเอามาลาบ ชีนพันกองเฮอกับอังคอเนี่ยทุกคนเลย จืมเดียว ซอยพักแล้วอันนี้น่าจะพอแล้วทุกคน โอ้ย โทษเลย เทน้ำออกก่อนกินน้ำสดมัน พอนะอันนี้ โอ้พอดีคักนะน้ำสดมันนะ เดี๋ยวมาปรุงลาบก่อนมาเลย ยิงข้าวแห้งแล้ว ชิมเบิ่ง แล้ววันนี้ทุกคนเลยนี่น้ำสดมัน นี่ลาบนะพอดีถ้วยเป็นไงเลย อ่ะเรากินตะลากแหละมากินข้าว ไง ลาบหมูได้
ลาบหมูอำจันกองยังกองได้หมู เอาก็ได้มามื้อนี้นะพกผ่าเขาเฮ้อ
ได้กินนี่ได้
ตามทั่วไป
ทำตัวอะไรก็ ปั่นก็ได้สี่ห้าคนพูห้าคน
จะคน เฮาก็เอามาอยู่ได
หากมากินนี่
เฮาก็เอามานี่หน้าพกผ่าแค่กินก็แล้ว เอา กินลาบหมูป่าครั้งสุดท้ายเฮ้ย หายากคำนี้แล้ว
แซ่บมา แซ่บแล้วเอ้ย กินน้ำต้มด้วยจ้ามันนั่งนั้นเด้อโน่เด้อ ลาบเผ็ดเด้อ ซื้อไอ้บุผาเอิ้นไหม เอิ้นไอ้บุผานะ
ย่าได้โบงนะ
ฮะจะดามีอยู่แต่ฮะ นี่สีสมัดคัก มันมาใหม่แซ่บ
เอาลูกอ่ะ
ขันเถิงแล้วเชอะบ่แซ่บทุกคนเลย
หนูฝรั่งเยอะนะนะลูก
ขาไหมเอิ้นไง
พา พาเอ้ย มาเลยอาม เอาเท่านั้นเลย
หมู
มีรุดจะรีบกว่านี้นะ
มาไหมข้าวนะ
รุดไปเลยเขาว่าตัวบังโยนู่น <laughs> ตัวหลานเอาได้เลยเด้อ หุ่นจะได้ตั้งแต่หุ่น เอาไว้แล้วได้เด็กเราที่ชิปปลายแล้วเพิ่มนั่นแหละ เออว่าไว้สิได้สิเออ
น้ำมึง
ขาสั้น ขายาวดึกน้อยจ้า พอแล้วขมั่งอยู่
มันอ้อมันนี่
จน
น้ำเบิ้งยังมันอยู่พวก
ว่านี่ก็มดอันนั้นมวยเอาเฮาละ
ถามแม่แค ทบอกเฮ้อ มันค่อยขายเลยได้มั้ยบ่ เป้งนะจำไปเธอไปเล่นไปเบิ้งเฮ้อ
นี่กินข้าวยากก็มาขายเครื่องหวานนี่ ซื้อ
เด้อนั่นกระท่อมยัง
ทิศมาเลยทิศเด้อ
มารอค่อยเมื่อขายเครื่องเด้มันนอนในทน
มาเลี้ยงเด้อ
พ่อก็เมื่อหาขายเครื่องเอาก็มา
เอาหวานนี่เลยค่ะ เงาปุ่นมั้ง
หวานเอาบุ้งเอาไหม ยังมาถง
ฮะ หวานทงนึงพูก็มาเฮ้อไปเฮ้อ
ตัวนี้เงินที่เลยเดิน
เฮ้อนี่ก็ให้อยู่นี่นะ ฮะ
จักกิเป็นถ้อยเป็นข้ามเลยว่าไม่หาเงินมาแค่
มันจะกินอันนี้
ตรงละห้าทั้งเม็ดแล้ววะ พอบ่
ไปแล้ว
ผู้พาได้แม่บ่
เออพ่อจัก
จังไปเช่นไปเล่นน้ำมันเลย
ไปรอขึ้นพุ่นมานี่เนอพุ่น นี่เนี่ยหาคาดาวนี้ทุกคนเลย หวานเพื่อ
ข้าวรสชงกะชังคู่
นี่ใครว่าเยอะนะ
พอซื้อได้มันจะทำงาน
เอากินหัว เออหวานมานี่
ป้อนน้องแน่
อืม นี่
มันกินกระปุ้นอยู่นะเบิ่งแน่ป้ามันนั่น
สามวงมาหมดพร้อม <laughs> เราดี ซื้อหวานซื้อบริยามากินมาเบิ่งหมูทุกคนเลยหมูนี่จ่ายเงินแล้วตัว800,000ประมาณอยู่1,200 1,300นี่แหละสามโตนะ วันเทีนี่แหละนะตัวนึงอยู่เนาะโห ตัวอยู่พี่เนาะอยู่พี่ เห็นเนาะโหนี่แหละนะ มือจะมายุบเอา ตัวอยู่พูนะ ตัวนั้นมันใหญ่กว่าหมูนะคือตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู พอดีซื้อมา800,000นะ อ๋อ น้อยโพด น้อยเลยใหญ่
กินคือสิตะเก้าอยู่ค่อยขายใช่ไหมตัวนึง300,000
โยแต่เก่า คือจะซื้อตัวหาก็ได้แล้ว
แต่เก้าค่อยขายได้
ไม่น่าซื้อตัวละพันเป็นตัวชำเนียมา ทำตัวนี้มาเล็กตีอุดอยู่นะ
แค่นี้ถ้าซื้ออันตัว500,000หมูอันถ้าซื้อมาเลี้ยงที่ล่าง
อ่ะหลังจากมาแต่เบิกหมูแล้วทุกคนเอ้ยมื้ออื่นพุ่นแหละยังได้ไปจับมื้อเช้าอะไรก็จับมาผู้มื้อเลี้ยงแต่เฮิรนพุ่นแหละเพราะว่าเขาขายแล้วเขาเฮออ้อตะเคาะนะมันอ้อไปกินผักเขา มาตักน้ำ เบิ่งน้ำสร้างก่อน พี่แหละหน้าจันคอนพี่ น้ำกะ น้ำสร้างด้วยธรรมชาติเลยทุกคนเลย แถวบ้านคอยนี่บ่มีคนมาขายน้ำนะ ปี ป้อง 3-4 ปีขึ้นหลังเขาเจ้ามาขายอยู่ แต่ได้ช่วงปี3 ปีแล้วเขาเช่ามาขายเลย โรงงานนั้นมันเจ๊งทุกคนเลย โรงงานมันเจ๊งละมีโรงงานไปมาขายตื้อปี มันสร้างตัวเลย เขามาตักเลยอยู่บนบ้านเขามาตักกินอยู่เลยตักพี่ละ มันจะมันสร้างตัวนี้แหละน้ำแห้งละ นี่พื้นวิบ่ มีสร้างอยู่หลุมอยู่ไร น่าจะเป็นสร้างตัวนั้นแหละ สร้างพี่กับอันนั้น ก็ราชาตัวนี้นะ พอน้ำจะเทิงกันแห้งเขามากินอยู่สร้างตัวนี้ นี่มีอันตักเอาแต่นั้นมาเดี๋ยว ขึ้นไปขอคู่อยู่เทงเขานี่ มันตักเชียว เขาหาเขามาตักนี่นะ มันก็เลยแห้ง ไม่เดียวนึง น้อยยี่เราชาวลิตรนี่นะ บรรยากาศกำลังค่ำโคตรดีเลยอยู่แถวนี้นะ โอ้เป็ดไก่ลายคัก ลายเด้ไก่นี่ โอ้เขาอยู่ผู้ตึกป่าอยู่ มานบ่มานบ่ <laughs> เล็กโตละ ชิเลอร์คู่ละว่าจะตักน้ำอยู่น้ำคือแหงละ
มีคู่บ่มีคู่
ชิเลอร์ปลาตะวุน
คู่
เล็กโตละ
ได้สองหากะมา
ปลาไปเลย5 ล้าน5 ล้าน ซ้ำ ชิเลอร์ปลานะ โอ้ อันนี้ตัวที่ชามกะว้าโดจะนี่ก็เอา
ให้เบิ่งก่อนให้เบิ่งก่อน
เอาว่าตัวนี้กะ โด นะตัวซีซีกะ <laughs> ตัวซีซี ใหญ่เติบเนาะ มีแต่ปลานี่ถึงมันบ่
นี่ตัวนี้ได้รับเอาแล้วพ่อ
ครับว่าละสี่โตนะ
ไปบ่
ย่อฮัดจะเบิ่งนี่
น่ะนี่ผู้ยังกินโง่นะมาแล้ว
โดย ซื้อได้โง่ให้กินปีใหม่นี่
ส่วนมามันยาวมาละ
โก้นี่ก็มาน
ย้ายก่อน ระวังมันสุกนะ
ถามผู้น้ำแม่น้ำวุ้นทุกคนเลยเพิ่นตึกป่าอยู่ได้ปลา สี่โต <laughs> สี่โตกับตัวใหญ่สอง ตัวน้อยสอง ว่าแต่ว่าโต โอ้แม่มันก็มาทำนี่บ่ มาหอนช้างทุกคนเลย ช้างโกดมันค่อยเอิ้นนะเฮ้ยช้างท้อแต่ท้อไม้นะ น้ำยังลายอยู่ น้ำหุ่นวะ เลี้ยงชีวิตระดับ100 200ชีวิตผู้ใดเลยหมดบ้านวันแรกก็หมดบ้านทุกคนเลย เกือบ 90% มากินน้ำอยู่น้ำช้างนี่นะ ได้อยู่20 กว่าปี หรือ30 กว่าปีแล้วจำไม่ได้ละ อันนี้มันจะเป็นไม้อันนั้น ไม่ยาก ฮะเดี๋ยวตักก่อนนี่ ซื้อตุ๊กนี่แหละ เอ็ด Right.
น้ำมันล้นมันขาด
กี่คุย ธรชานะจักรูปนี่มันรูปทีนึงไข่รถนี่
แล้วดูนี่ มันมีแห้งแล้วนี่
อ๋อแต่ว่ายามแรงมันยังได้แห้งเองมัน
นี่ก็จะแห้งแล้วเรา เพิ่มแล้วลงแล้ว
เริ่มน้ำเชื่อกันเริ่มแห้งแล้ว
น้ำมื้อเช้านะแห้งกว่านี้
เช้านะ
ไม่มาจะเธอได้หักมาเดี๋ยวนี้
แล้วก็มาเทเดนี่กะ
กินน้ำลำไข่คุณ
นี่งอก็เงินแต่ของไม่ตักละลาย
น้ำใสงามอยู่น้ำเยอะ
กินไม่กับพี่แซ่บเนาะ
เนี่ยละเต็มไปทีมห้อยคอย เอาเดินทางเมื่อทุกคนเลย ไปตามคันเทนาอีกแล้ว ทางอะไร มันชิรอดหรือว่านี่ เอา ตั้งน้ำกาถือว่ามาคอนเทนต์ซ่านทุกคนได้เดี๋ยวมันนี่หาอำน้ำมาไหนนะคำนะวันนี้เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีเวลาทุกคนเลยก็จะได้ขอจบลงมานี้เลยก็มาก็เจอพี่ที่ติดตามมาครับชมเอาไว้พอได้ไหมทุกคนได้ในคลิป